เราก็ใส่เสื้อของเพื่อนเลิฟนะครับ เสื้อของจอมโหดนะครับผมสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมเสื้อนุ่มใส่แล้วสบายตัวนะครับผมเราก็ฝากของเสื้อของเพื่อนจอมโหดด้วยนะครับนี่ครับใส่อยู่นี่ครับผม ใครที่เป็น เอฟ ซี จอมโหดก็ สั่งซื้อกับ จอมโหดได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผม ที่รักแม้เธอภูมิใจ ฝากด้วยนะครับ สินค้าเราปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับผมสินค้าเราพร้อมรับจบทุกปัญหาครับผมแถมปรับสภาพผิวให้ด้วยนะครับผมทักทายกันได้เลยนะครับ สามทุ่มแล้วพี่ๆเพื่อนๆได้กับข้าวอะไรกินกันเลย ทักทายกันได้เลยนะครับ สินค้าเราปักไว้ในตะกร้าด้านซ้ายแล้วนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆจิ้มได้เลยนะครับจิ้มเท่านั้นนะ นี่ครับสินค้าของเราก็มีสบู่ว่านหางจระเข้ครับผมขนาดหนึ่งร้อยกรัมเน้นย้ำหนึ่งร้อยกรัมเราขายในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วเรายังมีเซรั่มสาหร่ายแดงต้นเลือดมังกรนะครับผมนี่ครับปริมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ครับเราขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งขวดนะครับผม และเรายังมีครีมสาหร่ายแดงนะครับผมครีมบำรุงหน้าครับผมขนาดสิบสองกรัมนะเราก็ขายอยู่ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกระปุกนะครับผม ตอนนี้ประเทศไทยแดดแรงนะครับเราก็มีครีมกันแดดด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับนี่สิบสองกรัมเราก็ขายอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ชีวิตวายฝากด้วยนะครับขอแค่พี่ๆเพื่อนๆกล้าเปิดใจครับผม คุณพี่ๆเพื่อนๆจะร้องว้าวเลยครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับทักทายกันได้นะรับชมทางใกล้ทางไกลในและต่างประเทศวันนี้ครับใครที่เป็น เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนรักผมนะครับนี่ครับเสื้อจอมโหดครับผม เสื้อนุ่มมากใส่แล้วสบายตัวเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากสั่งซื้อกับจอมโหดได้เลยนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี จอมโหดนะครับฝากด้วยนะครับนี่ครับ